หนึ่งในผู้อาศัยในป่าใหญ่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดอีกชนิด แม้จะมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม แต่ก็เป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม ที่สามารถปราบปรามเพื่อนบ้านได้มากมาย และแม้แต่งูพิษที่คิดจะมาขวางทางพวกมัน ก็อาจเสียใจได้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่มีประโยชน์อีกครั้ง วันนี้เราจะทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์อีกชนิด นี่คือเม่นที่ไม่ธรรมดา ที่คล่องแคล่วว่องไวและเต็มไปด้วยหนามแหลม พบกับชีวิตของเม่นแคระกันค่ะ เม่นแคระหรือเม่นยุโรป เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าโล่ง บริเวณใกล้แหล่งน้ำ ซึ่งมักจะไม่ลังเลที่จะตั้งถิ่นฐานใกล้กับมนุษย์ ที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านี้ได้ขยายจากเกาะอังกฤษและคาบสมุทรไอบีเรีย ไปจนถึงทางเหนือของรัสเซีย ลำตัวที่มีความยาวไม่เกิน 30 เซนติเมตร และมีน้ำหนักเฉลี่ยไม่ถึง 1 กิโลกรัม ถึงแม้จะมีความเชื่องช้าอย่างเห็นได้ชัด แต่มันก็เป็นนักล่าที่ค่อนข้างกระฉับกระเฉงอย่างมาก ด้วยขาที่ยาวไม่เกิน 10 เซนติเมตร ก็สามารถช่วยให้เดินทางไกลกว่า 4 กิโลเมตรต่อวัน และยังเอาชนะอุปสรรคในน้ำที่มองไม่เห็นได้อีกด้วย วิถีชีวิตที่โดดเดี่ยว จึงใช้เวลาส่วนใหญ่ในตอนกลางคืนเพื่อหาอาหาร ผลมาจากการมองเห็นได้ไม่ดี ในการค้นหาตำแหน่งของเหยื่อ จึงต้องอาศัยการได้ยินที่ละเอียดอ่อน และประสาทรับกลิ่นที่พัฒนาเป็นหลัก เมื่อได้กลิ่นที่ชัดเจนจากระยะไกล ทำให้มันพบแมลงจำนวนมาก ซึ่งเป็นพื้นฐานอาหารของมัน ฟันที่มีขนาดเล็กมากกว่า 30 ซี่ มาพร้อมกับความแหลมคม ช่วยให้บดด้วงได้ทุกชนิดและหอยทากได้อย่างง่ายดาย ในช่วงเวลาที่ขาดแคลนอาหาร มันจะไม่ปฏิเสธที่จะกินซากสัตว์ และสามารถทำลายรังนกเพื่อกินไข่ หรือแม้แต่ลูกนกก็เป็นอาหารของมัน สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังมักจะไม่ใช่อาหารโปรดมากนัก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า แต่ในบางกรณี มันก็สามารถจัดการกับเพื่อนบ้านที่มีขนาดใหญ่ได้เช่นกัน และงูพิษที่อาศัยอยู่ใกล้ๆนั้น ก็ตกเป็นอาหารของนักล่าตัวน้อยได้ ถึงแม้สัตว์เลื้อยคลานจะมีพิษร้ายแรง ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับนักล่าผู้นี้ และเม่นยังมีภูมิคุ้มกันต่อพิษได้ดี แต่การป้องกันหลักของพวกมัน คือเกราะที่เต็มไปด้วยหนามแหลม ซึ่งช่วยป้องกันอันตรายจากศัตรูที่หลากหลาย นักล่าตัวน้อยกำลังประเมินสถานการณ์ และวางแผนการโจมตีอย่างระมัดระวัง เมื่อการป้องกันของศัตรูได้ลดลง เม่นก็โจมตีกลับอย่างรวดเร็ว ด้วยฟันอันแหลมคมได้กัดเข้าไปในกระดูกสันหลังของงู โดยไม่สูญเสียความระมัดระวัง เนื่องจากการกัดเนื้อเยื่ออ่อนยังคงเป็นอันตรายถึงชีวิต เป็นผลให้แม้แต่งูตัวใหญ่ก็ไม่สามารถอยู่รอดได้ และทันทีที่งูหยุดต้านทาน นักล่าตัวน้อยจะได้อาหารของมัน ภูมิคุ้มกันต่อสารพิษที่เพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดการเสพติดที่ค่อนข้างแปลก ทันทีที่รับรู้ถึงกลิ่นที่พึงปรารถนา หรือสัมผัสถึงกลิ่นที่ไม่คุ้นเคย และมันก็มักจะลิ้มรสของสิ่งนั้น ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่เป็นอันตรายอย่างยิ่ง และยังพยายามใช้สิ่งนี้กระจายไปสู่หนามแหลมตามลำตัว โดยมีการสันนิษฐานว่าสารเหล่านี้ช่วยกำจัดเห็บที่น่ารำคาญออกไป สำหรับพฤติกรรมแปลกๆดังกล่าว ยังคงทำให้เกิดคำถามมากมาย สัปดาห์สุดท้ายของฤดูใบไม้ร่วงที่ยังอบอุ่น เม่นก็ยังยุ่งอยู่กับการหาอาหาร ในช่วงเวลาสั้นๆ มันเป็นสิ่งสำคัญที่จะสะสมไขมันให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลานี้ ยังมีอาหารจากพืชที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกมันอีกด้วย อย่างไรก็ตาม การเดินทางในปลายฤดูใบไม้ร่วง เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก หากอากาศลดลงต่ำกว่า 6 องศา กระบวนการชีวิตในร่างกายของเม่นจะช้าลง และหากอุณหภูมิไม่อบอุ่นขึ้นเหนือค่านี้ เม่นตัวน้อยก็จะเสียชีวิต ดังนั้น เมื่ออุณหภูมิเฉลี่ยลดลงต่ำกว่า 10-12 องศา คนพเนจรที่เต็มไปด้วยหนามแหลม ก็จะเริ่มมองหาสถานที่ที่จะจำศีลอย่างจริงจัง กรงเล็บที่แหลมคม ช่วยให้นักล่าตัวน้อยขุดหาอาหารได้ดียิ่งขึ้น สำหรับการนอนหลับในฤดูหนาว พวกมันชอบที่พักพิงสำเร็จรูปมากกว่า ดินและใบไม้จะช่วยปิดบังสายตาจากภายนอกได้ดี และยังช่วยป้องกันความหนาวเย็นอีกด้วย ในระหว่างการจำศีล ชีพจรของเม่นจะเต้นช้าลงเหลือ 20 ครั้งต่อนาที จากเดิมที่ 170 ครั้ง ไขมันสะสมจะถูกเผาผลาญอย่างช้าๆ เพื่อรักษากระบวนการสำคัญและอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ เมื่อถึงเดือนเมษายน เม่นก็ออกจากสถานที่จำศีล โดยน้ำหนักมันจะลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่ง และมันจะเริ่มกินอาหารอย่างแข็งขัน ฤดูผสมพันธุ์จะมีการเผชิญหน้ากันอย่างดุเดือดระหว่างตัวผู้ หลังจากนั้นผู้ชนะจะได้ใช้เวลาหลายชั่วโมง เพื่อค้นหาตำแหน่งของตัวเมีย เมื่อเวลาผ่านไปเดือนครึ่ง โดยเฉลี่ยแล้วจะมีทารก 4 ตัวปรากฏในหลุม ซึ่งลำตัวถูกปกคลุมไปด้วยหนามเล็กๆตั้งแต่แรกเกิด หลังจากผ่านไป2 สัปดาห์ พวกมันก็สวมชุดเกราะเต็มตัว 1 สัปดาห์ต่อมา ก็มีฟันชุดแรกครบชุด เมื่ออายุ1 เดือน เม่นก็เรียนรู้ที่จะหาอาหารด้วยตัวเอง แม่ก็จะจากพวกมันไป และทุกตัวก็จะออกไปค้นหาดินแดนของตนเอง ร่างกายของเม่นที่โตเต็มวัย จะปกคลุมด้วยหนามแหลมประมาณ 5,000 เล่ม เสริมด้วยความสามารถในการขดตัวเป็นลูกบอล ผู้ล่าส่วนใหญ่หลังจากพยายามไม่สำเร็จหลายครั้ง จึงชอบมองหาเหยื่อที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า ถึงแม้จะได้รับการปกป้องก็ตาม มันก็เป็นอาหารของอินทรีทองได้เช่นกัน ในเวลาเดียวกัน เม่นอีกมากมายก็เสียชีวิตบนถนน โดยปกติเม่นมักจะมีชีวิตอยู่ได้ถึง 5 ปี ในขณะที่กลายเป็นสัตว์เลี้ยง ก็สามารถอยู่ได้นานถึง 10 ปี โดยทั่วไป เม่นจะมีอัตราการเสียชีวิตจากความหิวโหยสูง แต่ประชากรของเม่นก็ยังมีเสถียรภาพ ในปัจจุบันจึงไม่มีอะไรคุกคามสัตว์แปลกเช่นนี้ได้ ถ้าคุณชื่นชอบในเรื่องราวของเรา ฝากกดไลค์และสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ สาระน่ารู้ยังรอคุณอีกมากมาย สวัสดีค่ะ